สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 16 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ดอร์ทมุนด์กับแอตมาดริด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ดอร์ทมุนด์กับแอตมาดริด ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แข่งขันกันตอนตี 2 สนนราคาให้ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านต่อประปา-10 เป็นเกมเลก 2 ที่มาเจอกัน เป็นเกมตัดสิน ของดอร์ทมุนด์และแอตมาดริด หลังจากที่เกมแรกเป็นแอตมาดริดเอาชนะไปได้ก่อน2-1 ซึ่งแน่นอนมันยังลุ้นเหนื่อยหนักทั้งคู่ เพราะสกอร์ 2-1 ไม่ได้การันตีการผ่านเข้ารอบ ดอร์ทมุนด์เพียงแค่ชนะ 1-0 สกอร์จะเท่า ลุยต่อในเวลาที่เหลือ เพราะนั้นเกมนี้ยังเป็นสาระสำคัญล้วนๆเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับแค่ย้ายบ้านจากแอตมาดริดมาเป็นบ้านดอร์ทมุนด์บ้าง นะจากที่อยู่ในลาลิกาสเปนวันนี้มาเล่นในบุนเดสมากประมาณนั้นเลย แต่อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดู ข้อมูลเบื้องต้นเหมือนเดิม รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามช่วยประกอบการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นตารางลีกของทางดอร์ทมุนด์และแอตมาดริด ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองฝั่ง การลงทุนการทำกำไรการเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย บทสรุปจะออกทางไหน บอลโอเคชอบตัวใด เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่า ลุย เริ่มต้นที่ตารางลีกดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่ 5 อยู่อันดับที่ 5 ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมัน มี 56 คะแนน แน่นอนครับสิ่งที่พวกเขาลุ้นได้ของดอร์ทมุนด์ก็แค่ พื้นที่ยุโรปนะในส่วนของยูโรป้า ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยลุ้นเหนื่อยลุ้นหนัก ในการขยับอันดับในกระดานลีกตารางลีก นะครับกลุ่มดำก็ยังคงเป็นเลเวอร์ที่คว้าแชมป์ไปแล้ว บาเยิร์นสตุตการ์ดไลป์ซิกดอร์ทมุนด์ นะตัดแฟรงก์เฟิร์ตทิ้งไปได้เลย นะ กลุ่มที่เหลืออยู่คือ อันดับที่ 2 3 4 5 นี่แหละ ตอนจบจะจบยังไง นะครับ56จะว่าไปแล้ว ก็ตามหลังทีมที่อยู่63ไกลถึง7คะแนนนะ มันก็ยากนะที่จะไล่ตามได้ทัน นะครับดอร์ทมุนด์ก็คงจะเหวี่ยงหนักๆก็คือการแยกกับไลป์ซิกนั่นแหละ แยกอันดับที่4กับไลป์ซิกนั่นแหละที่มี56เท่ากันอ่ะ ส่วนแอตมาดริด ในตารางลาลิก้าอยู่อันดับที่ 4 ของตารางมี 61 คะแนน พวกเขายังคงต้องพยายามแย่งอันดับที่ 3 จากคิโรนาให้ได้ และในตัวก็หนีแอตเลติกบิลบาโอด้วย นะครับไล่ข้างหน้าเพื่อหนีข้างหลังไปในตัวเสร็จสรรพ ซึ่งแอตมาดริดยังทำได้ดีนะ และก็มีโอกาสที่จะแซงคิโรนาได้เหมือนกัน ทำเป็นเล่นนะเหลือ 4 คะแนนเอง เพราะนั้นจะเห็นว่าทั้งดอร์ทมุนด์และแอตมาดริดยังมีภารกิจ สำคัญในเกมลีกที่ยังต้องสู้ ยังต้องฮึดยังต้องเอา แต่ถึงกระนั้น ในเกมนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันเป็นอะไรที่โคตรสุดๆในการทุ่มเท ผลงาน 5 เกมหลังสุดของดอร์ทมุนด์ ชนะ 3 แพ้ 2 และแน่นอนครับเกมล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกเอาชนะเมืองเช่นกันมาได้ 2-1 ก็อย่างที่บอกครับว่าในเกมลีกดอร์ทมุนด์ก็ทิ้งไม่ได้ เพราะว่าไลป์ซิกเขาชนะไปแล้วอ่ะดอร์ทมุนด์ต้องตาม ไม่งั้นจะโดนทิ้งคะแนนจะไล่ ไลป์ซิกไม่ได้ จะแย่งอันดับ 4 จากไลป์ซิกไม่ได้ ดอร์ทมุนด์เองวันนี้ก็มาด้วยสภาพเต็มทีมครับ และก็คงจะต้องด่าหน้าบุกเข้าใส่เหมือนเกมเล็กแรกซึ่งจริงเกมเล็กแรกเนี่ย ถ้าใครได้ชมเกมเนี่ยดอร์ทมุนด์ครองเกมได้เยอะกว่าแอตมาดริดนะ ครองเกมเยอะกว่าแอตมาดริดปล่อยให้ดอร์ทมุนด์ครองเกมแอตมาดริดปล่อยให้ดอร์ทมุนด์บุกเข้าใส่ และแอตมาดริดใช้จังหวะสวนเข้า ทำซึ่งมันคมกริบ สกอร์จึงออกมาที่เห็น 2-1 แอตมาดริดนำก่อน 2-0 แต่พอได้มา 2-1 ปุ๊บ โอกาสในเกมนี้มันจึงไม่ห่างแล้ว มันจะมีความสนุก แต่อย่างไรก็ตามจากผลงานชนะ 3 แพ้ 2 ของดอร์ทมุนด์ การลงทุนมีกำไร 3 เกมขาดทุนเกมครึ่งห่างลงกลมนี่แล้วยืนเป็นบวก เข้าแกงได้เข้าแกงถุงได้ก้าวกล่องได้ ถือว่าผลงานโอเคการลงทุนมีกำไรสำหรับดอร์ทมุนด์ ส่วนแอตมาดริด 5 เกมหลังสุด ชนะ 4 แพ้ 1 ล่าสุดเมื่อเอาชนะคิโรนาได้ 3-1 ก็อย่างที่บอกครับว่าแอตมาดริด ยังต้องการไล่แซง คิโรนาให้ได้ และพวกเขาเจอกันล่าสุดเอาชนะได้ถึง 3-1 มันบอกถึงความมุ่งมั่นในการเล่น และเกมนี้ว่าไปแล้วแอตมาดริดเองก็มีเงื่อนไขที่ง่ายกว่าดอร์ทมุนด์ตรงที่ ขอแค่ไม่แพ้ ขอแค่ไม่แพ้ก็จะผ่านเข้ารอบ และจากผลงานของแอตมาดริดที่ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับเกมเดียวที่แพ้เป็นการแพ้กับบาร์เซโลนา คาบ้าน 0-3-0 ก็ถือว่าการลงทุนมีกำไรเช่นเดียวกันก็กำไร3เกมครึ่ง ขาดทุนเกมเดียว หากลบกบหนี้แล้ว KFC ชุดใหญ่ได้ แมคโดนัลด์ชุดใหญ่ได้ ผลงานดีและมีกำไรชัดเจน ก็เรียกว่าง่ายว่าผลงานในช่วง 5 เกมหลังของดอร์ทมุนด์ก็ดูดี แอตมาดริดก็ดูดี การลงทุนมีกำไรด้วยกันทั้งคู่ เจอกันเกมแรกชนะ 2-1 โอกาสของการผ่านเข้ารอบของทั้งคู่เปอร์เซ็นต์ไม่ห่าง การเจอกัน 3 ครั้ง แอตมาดริดชนะ 2 ครั้งกับเกมในบ้านดอร์ทมุนด์ชนะ 1 ครั้งกับเกมในบ้าน แล้ววันนี้จะเป็นยังไง เจอกันมาเมื่อ 2018 ดอร์ทมุนด์ชนะในบ้าน 4-0 แอตมาดริดชนะในบ้าน 2-0 มารอบนี้แอตมาดริดเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ไปก่อน 2-1 วันนี้ดอร์ทมุนด์เปิดบ้าน จะเอาชนะแอตมาดริดได้หรือไม่ น่าสนใจทีเดียวครับ และนี่คือข้อมูลพื้นฐานข้างต้น ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 รายล่ะ วันนี้เจ้าทั้ง 5 รายคู่ดอร์ทมุนด์กับแอตมาดริดผ่านราคาพูดูแปลกๆดูแปลงๆไม่เคยเห็นราคาพูแบบนี้เหมือนกัน พูปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอคือเจ้ามองว่าไม่เสมอกันในเกมเนี้ย ไม่เสมอแน่ๆแต่ ช่องเจ้าบ้านปรับลดลง4นะปรับลดลง4-1ช่องทีมเยือนก็นันทะลึ่งปรับลดลง4-1เหมือนกัน4-1ช้างเจ้าบ้าน4-1ช้างทีมเยือน เจ้า5หลายเสียงข้างมากนั้นเชื่อใจทั้งดอร์ทมุนด์และแอตมาดริดแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นนะนี่เห็นครั้งแรก ที่เป็นราคาพูแบบนี้ แต่พอโยกมาดูแฮนดิแคปฟอร์มปลาของดอร์ทมุนด์ กลายเป็นว่าเจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบนต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบนรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ถ้าว่ากันตามข้อมูลนี้ยังคงน่าสนใจ บอลรองแอตมาดริดมากกว่าด้วยตัวแฮนดิแคปมันชัดเหลือเกิน ว่าเจ้าเลือกอยู่กับบอลรองแอตมาดริด เพราะนั้นเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน และสิ่งที่แอตมาดริดจะเล่นตามสไตล์คือรับและโต้ เน้นเหนียวแน่นไม่แพ้ บอลโอเค นะขอซื้อความเขี้ยวแรงของแอตมาดริด นะเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาว เป็นตัวมัดใจสุดในสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่รองแอตมาดริด ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ